มาเบิ่ง งัวงามของหอยปีเด้อเท่นี่ครับ เออ สูง หัวหัวล้นๆตัว รูปบ่ได้นี่หัวหน้า
บ่ฮู้จักว่าครับ
บ่มีพอใบหลอดบ่บ่บ่มีเนาะสูงเมตรเท่าใดบ่ให้ได้วัดบ่ คือสิเมตรสี่สิบ
ประมาณร้อยสี่สิบกว่าแน่อยู่ดอกร้อยสี่สามร้อยสี่ห้าครับ
เนาะ เบิ่งเบิ่งทางนี้พี่น้องครับ
ร้อยสี่สามนี่มีแท้
บ่บ่บ่ย้อนบ่หลุดเลยเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบสามได้อยู่ดอก คุย ตัวนี้มัดไว้ เอาเบิ่งหน้าหน้าหัวหัวหัวลุ้น เออได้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 อยู่สูงได้อยู่ เบิ่งขาเราเนาะ เบิ่งขาเรานะเก็บขาเรามีทุกอย่างน้ำล่างมีครับ
ขาเปรียวละง่าง
อุ้ยเนื้อหนังบางทีมันมามาเต็มเต็มเลย
ครับ เนื้อหนังดี
พี่ มึงเชื่อพี่น้อง ปึ๊กหนังดีๆเลยพี่น้องครับ ว่านี่ปีกว่าถึงบ่บ่ถึงซ้ำ
ประมาณนี้ล่ะสูสิบแปดสิบเก้าเดือนท้องแล้วดิ
นั่นแหละมันท้องเออแม่แม่แล้วมันก็สองสองที
ท้องหกเดือนครับ อืมยี่สิบเดือนก็ประมาณยี่สิบเดือนนี่แหละ
ยี่สิบเดือน เออสองปี มันท้องมาได้ไปในขณะนี้
ท้องทับกันเลยครับ
ท็อปกันบ่
แม่นครับ
โอ้ใบหลอดยังมีอยู่เนาะ
แม่นมีใบหลอด ทับกัน
เอางัวงามหอยปีเด้อเทนี่พี่น้องห้องไว้เท่าไหร่เทนี่เอา
มีใบมีหลอด ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ห้าสามห้าห้าสามห้า
เพื่อต่อเพื่อส่ง
เพื่อพี่น้องเพื่อราคาน้ำมันรถ
อืมเพื่อต่อเพื่อส่ง
โอ้ยพี่น้องไอ้สูงสี่สิบสามสี่สิบสี่มันล่ะ
แม่น
สวยๆตัวนี้ มึงคะเครื่องดำบอกว่าเฮ้ย เอาได้อยู่ได้อยู่
ท้องหกเดือน
ตัวเดียวเนาะมาใหม่เนาะมาตัวเดียวเนาะ
มาตัวเดียวครับ
เออใส่เลขมาที่นี่โทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หกหกหนึ่ง
ครับ
สองแปดเจ็ดห้า
เออหอยปีเด้อ
ห้อยปีสุวรรณภูมิครับ
หอยปีสุวรรณภูมินมก็งามพี่น้องครับ
ครับ
มึงกี่ล่ะสูง สูงซ้ำเบิกผมเนี่ยร้อยสี่สิบอีหรอก
อ่า
เป็นไรล่ะพองามบ่ล่ะพองามอยู่เนาะ
มาเอาเนี่ยพ่อ
เอาไปเลี้ยงไว้เนี่ยไปตอนเอาตอนเอา
งาน ท้องหกเดือนแล้วครับ
ไป
มาเอาเนี่ย
โอ้โซนนี่โซนงามตัวพี่น้องเนอะ เอาเอาเอาต่อไปต่อไปพี่น้องเอาเงาเลยในคลิปนึงเลย มาตัวต่อไปพี่น้องอยู่ข้างหอยปีละ ตัวนี้ลูกไผ่เนาะตัวนี้พี่หัวหน้า ฮะ เคฟสามหนึ่งบ่ เอาเอาต่อเลยต่อยาวพี่น้องครับพอพอดีถ่ายคลิปยาวตอนไปเลยเห็นต่อเนื่องเลยลูกเคฟสามหนึ่งเนาะ สิบแปดเดือนสูงเมตร สี่สิบเกือบห้าสิบสี่สิบสี่สิบห้าเนาะ เออสูงโอ้ยพี่น้องสิบแปดเดือน เบิ่งที่ไรพี่น้องครับ เบื้องแข้งขาเรายื่นตรงปิ้งเลยเบื้องสังเกตง่ายลูกเคฟสามหนึ่งขาหน้ามันจะต้องปิ้งเก้าสิบองศา ขาล่างสิยื่นยื่นคือนางงามเกินเนี่ยยื่นแบบขาเยี่ยงหน้าไปนั่งสินะเคยเรียกว่าที่สวยนะเกินเออว่าไปวันที่ไม่ต้องไม่ยังไม่ยัง ลูกสามหนึ่งเนื้อหนังม่านเต็มเต็มพี่น้องครับพับหน้าพับหลังเออสวยเลยพี่น้องครับอยู่ใต้ต้นต้นสาต้นกลางสนาม ติดโบสต่างหากเนาะขาโบสติดโบสเครื่องดำพี่ เครื่องดำอยู่เนาะ ระวังเสาเสาโอเคเครื่องดำได้พี่น้องครับไปท้ายลึกบ่ได้เครื่องดำ เอาห้องเท่าไรครับอย่างไรตัวนี้
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า หกสิบเก้า หกหมื่นเก้าพันบาทครับเนื้อหนังมาเต็มๆเลย สิบแปดเดือนกว่าไม่หลอดต้องอยู่อยู่เนาะ ฝากเลขพี่ฝากเลข
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หก หัวอยู่ทั้ง สารคามลูกเคฟสามหนึ่งเมื่อไงพี่น้องลูกสามหนึ่งขามันจะยืนดิ่งที่คลองแข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่ มาตัวต่อไป โอ้ อยู่นี่กับพี่สายหาบเว้ย ผมนึกว่าจะอยู่สมไปหน่อยที่มีสายหาบ ไม่ข้างในนี่ก็จะมีสายหาบไม่ข้างใน บ่นี่ก็จะไม่สมปอยหน่อย สมปอยหน่อยจะมีสายหาบเป็นยัง ถ้าหาผู้เดียวเราจ้องสัมปทานเลยเราเราจะบ่ให้ผู้ใดไปหาแทนเราเราวะ <laughs> โอ้ มาไกลพี่มานี่มา สมปอย ไปวังหินเด้อพรุ่งนี้นัดนัดวังหินเดี๋ยว
นัดวังหินนัดใหญ่ป่ะ
นัดวังหินนี่เป็นนัดใหม่แต่ว่า
กลับบ้านกันพอดีผม
ถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้เข้าเยอะ ผมถ่ายอยู่วังหินศรีสะเกษ
งัวสวยๆก็มีป่ะ
ช่วยเยอะ
พี่ช่องอะไรนะ
โชคดี YouTube Thailand น่ะ
อ๋อโชคดี
นี่แหละเสียงจริงเอกลักษณ์เลยแหละผมผมพูดตรงๆเลยผมไม่ไม่ได้ว่าข้างใครนะ อย่างผมถ่ายอยู่ส้มปล่อยยโสวาเนี่ย
เออ
พวก
ส้มปล่อยพี่ชอบไปถ่ายส้มปล่อย
ผมถ่ายส้มปล่อย ส้มปล่อยวาลินประจำ
เออพี่ไปถ่ายส้มปล่อยบ่อย
ลูกตัวใดน้องนั่นนี่ลูกตัวใด น่าจะเป็นลูก เดี๋ยวเพิ่นกำลังพรีเซนต์อยู่ ให้เพิ่นบอกนะครับพี่น้องครับ ลูกได้หรือหัวหน้า สามหนึ่งโอ้พอสองตัว ใบเอฟบ่ติดเอฟบ่ ลูกเอฟเด้อครับพี่น้องครับ ห้องเท่าไรไอ้
เปิดไว้สิบเอ็ดครับ
แสนเอ็ดเนาะ ราคาห้องไว้เพื่อต่อจักเดือนล่ะอายุจักเดือน
มัน สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่า มันท้องบ่งัวท้องบ่
ท้องแล้วครับ
ท้องสามเดือนโอ้มั่วมากพี่น้องบ่อุ้ย อุ้ยแต่ก่อนตัวนี้ท้องไว้แสนแสนเอ็ด ท้องสามเดือนกว่าเบิ่งน้ำรังเราเด้อพี่น้องครับแข้งขา พับหน้าครบทุกอย่างสูงเม็ด เม็ดสี่สิบปลายเดี๋ยวบ่ สี่สิบกว่าเนาะ ฮะ ร้อยห้าสิบห้าบวกงอตีเอฟเรียบร้อยครับเครื่องดำเด้อ ท้องสามเดือนโอ้ยพี่น้องครับ นี่แหละสมัยแสนเอ็ดเนาะ ท้องสามเดือนกว่า ย้อนแสงผม มาที่ละใส่เหล็กมากผมมาที่โทรศัพท์พี่ โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หก ง้ออยู่ทาง
ผมมาล่าใส่ครับ
ก็มาลาใส ห่วยถึงแดดกับฮ้อนกันนะผมก็ถอยกันนะ